สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูนาตยาฉายาปัญจะ ชื่อเล่นชื่อคุณครูอามค่ะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือที่เรียกว่าโควิด สิบเก้า ยังคงแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง ทำให้ทางโรงเรียนไม่สามารถจัดการเรียนการสอนได้ตามปกติ โรงเรียนสามัคคีวิทยาจึงได้จัดทำคลิปแนะนำโรงเรียน ครู บุคลากรภายในโรงเรียน บรรยากาศในห้องเรียนและสื่อการเรียนการสอน เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก่อนอื่นคุณครูอาร์มขอกล่าวถึงประวัติของโรงเรียนสามัคคีวิทยาค่ะ โรงเรียนสามัคคีวิทยาก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ผู้ก่อตั้งคือ นายสุธีฉายาปัญจะ โดยมีนางอำนวยฉายาปัญจะ เป็นเจ้าของ นางสาวสุพรฉายาปัญจะ เป็นผู้รับใบอนุญาต ผู้จัดการและผู้อำนวยการ และมีนายวิทูลช่างโต อดีตผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สมุทรปราการเขตสอง เป็นที่ปรึกษาค่ะ โรงเรียนสามัคคีวิทยามีคุณครูทั้งหมด ยี่สิบเก้า คน เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักคุณครูแต่ละท่านกันนะคะ โรงเรียนสามัคคีวิทยามีนักเรียนจำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า คน คนขับรถ เจ็ด คน และแม่บ้าน แปด คน โรงเรียนสามัคคีวิทยาถึงแม้จะหยุดทำการเรียนการสอน แต่คุณครูของเราได้จัดเตรียมความพร้อมภายในห้องเรียน และนี่คือตัวอย่างภาพบรรยากาศภายในห้องเรียนนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจอยนะคะ จะพานักเรียนมาชมห้องเรียนชั้นอนุบาลสามทับสามค่ะ นี่นะคะจะเป็นป้ายพยัญชนะกอไก่ฮอนกฮูกค่ะ ส่วนด้านบนนะคะจะเป็นหนึ่งปีมีสิบสองเดือนค่ะ เด็กๆคะ และนี่ก็จะเป็นมุมหนังสือนิทานหลากหลายนะคะ ส่วนทางนู้นจะเป็นเกมการศึกษาค่ะ มุมนี้นะคะ เป็นข้อตกลงของห้องเรียนที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้และนำไปปฏิบัติค่ะ สำหรับวันนี้ครูจอยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่เปิดเทอมค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนสามัคคีวิทยา วันนี้เราจะมาแนะนำห้องเรียนนะคะ ห้องเรียนนี้เราจะแนะนำคือประถมศึกษาปีที่สามทับสอง นะคะ แล้วก็จะมีป้ายข้างหน้าคือยินดีต้อนรับ ซึ่งเรามีเตรียมพร้อมนะคะ เพื่อจะล้างมือ ขอเชิญชมในห้องค่ะ ค่านิยมสถานศึกษานะคะ เรียนดีมีคุณธรรมรู้เท่าทันเทคโนโลยี สิ่งต่างๆในการเรียนรู้ในห้องเรียนนะคะ ก็จะมีทุกห้องนะคะเด็กๆก็จะได้เรียนรู้ห้องเรียนแล้วก็เพิ่มเติมการศึกษานะคะ ช่วงโควิดนี้รักษาสุขภาพดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ และเจอกันตอนเปิดเทอมนะคะ สวัสดีค่ะ
น่าเรียนใช่ไหมคะ และนอกจากนี้คณะคุณครูของเราก็เตรียมความพร้อมทำสื่อการเรียนการสอน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนของเด็กๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ น่าเรียนมากๆเลยใช่ไหมคะ ทางโรงเรียนของเรามีบุคลากรที่เพียงพอต่อการดูแลบุตรหลานของท่าน เราจะดูแลบุตรหลานของท่านด้วยความปลอดภัย ดุจลูกหลานของเรา ถึงแม้โรงเรียนของพวกเราจะปิด แต่พวกเราก็ไม่หยุดการเรียนรู้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ